เอานั่งลงไปแปด เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที สาไปสี่นาทีแล้ว มากันนั่ง นั่งสู่ร้อนนั่งสู่หนาวอยู่นี่ละ เอิ้นว่าโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปแนวใดเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างบ่อ่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันก็ร้อนขึ้นไปเรื่อย ภาวะโลกร้อนมันก็เกิดร้อนขึ้นไป เกิดร้อนเกิดหนาวร้อนหลายหนาวหลายร้อนตายหนาวตายมีเบิดสุอย่างบาดนี่ หากว่ำมากินคนกับพวกนั้นโรคไวรัสมาซ้ำหากว่ำซ้ำ อีหยังล่ะหากว่ำมากินเมืองว่ามันมีแต่ในฐานะ อ่านิยายนี่ นิทาน มันบ่แม่นมันถึงเป็นของจริงขึ้นมา สิ่งหมู่นี้ก็คือการปรับตัวการปรับตัวเพื่อสิอยู่รอดของเฮาการปรับตัวให้มันอยู่เป็นไปตามโลกอนุวัตไปตามโลกธรรมะเพิ่นบ่ขัดแย้งโลกเพิ่นบ่ไปขัดแย้งบ่ไป ขวางโลกธรรมะบ่ไปขวางโลกเพิ่นก็คือการปรับตัวให้อยู่ได้ อันนี้เป็นศิลปะเป็นศาสตร์เป็นความงามของพุทธศาสนาเป็นความงามของผู้ปฏิพฤติปฏิบัติธรรมปรับตัวอยู่ได้อ่าอยู่ได้โดยที่มีความสุขนั่นเองบ่แม่นว่าอยู่ได้โดยมีความทุกข์เด้อยู่ได้แบบมีความสุข อันนี้คือการปรับตัวให้รู้จักปรับตัวได้ปรับตัวปรับตัวก็เกิดจากหยังก็เกิดจากการปรับใจนี่ละปรับตัวปรับใจ ใจมันปรับไปจังซั่นตัวมันก็เลยอยู่ได้มันก็เลยไปได้ผู้อื่นเขาเจ้าอยู่บ่ได้เป็นไปบ่ได้จังซี่ก็เพราะว่ามันบ่เคย รู้เคยเห็นเคยฝึกเคยหัดเคยทำใจมาก่อนคันเคยทำใจมาก่อนพวกไปอยู่จำศีลในวัดในภูในป่าในเขาเนี่ยมันก็ทำใจได้ซั่นแหล้วเคยอยู่ลำบากยากเย็นไฟฟ้าก็บ่มีไฟฟ้าก็มีแน่บ่มีแน่ ก็เลยกลายเป็นแนวใหม่เป็นวิถีใหม่เป็นการปฏิบัติใหม่ขึ้นมาปฏิบัติทาง ผู้นำทางจิตวิญญาณก็แม่นเป็นผู้นำทางการประพฤติปฏิบัติตัวก็แม่นก็เป็นกลุ่มธรรมะนี่แหละเป็นกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมนี่แหละเป็นโดยเฉพาะมันแท้มันวัดป่านี่แหละเป็นกลุ่มของวัดป่านี่แหละการอยู่การเพิ่งพาตนเองที่มันโดดเด่นขึ้นมาแนวนั้นแนวนี้ก็หูจักเพิ่งพาตนเองพระอยู่นี่เป็นสร้างเบิดเนี่ย เป็นสร้างนั่นสร้างนี่เป็นสร้างก่อสร้างสร้าง วัตถุอย่างเฮ็ดอีหยังก็เป็นแต่เนี่ยสร้างเย็บผ้าเย็บแพรสร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อืม ปัจจัยสี่นี่บ่ต้องเพิ่งพาทั้งนอกก็ได้อยู่จังซี่ก็พากันอยู่ได้พากันอยู่เย็นเป็นสุขได้สมัยก่อนหลวงปู่ ไปสวดมนต์เพิ่นบ่ให้เอา ปัจจัยถวายพระเพิ่นให้เอามาร่วมเป็นของสงฆ์เบิด หลวงปู่ศรีมหาวีโร คันพระเอาไปไปรับปัจจัยถือไปเป็นของเจ้าของแล้วก็เป็นอาบัติเป็น อ่าปาจิตตีย์ต้องสละ มันก็เลยบ่ต้องเพื่อเป็นการบ่ต้องเสียเวลายากบ่ต้องการอธิบายความหยังยากทุกสิ่งทุกอย่างให้รวมเป็นของสงฆ์ให้เข้าตู้กลางเบิดนั่นเด้ ตกมาสู่มือนี่ก็ผิดเพี้ยนไปแจกกันมีการแจกค่ายมีการถวายส่วนตัวมีการนั่นอันนี้ก็เลยผิดเพี้ยนออกไปแต่อยู่ข้าวหลวงปู่เพิ่นหังบ่เฮ็ดจังซั่นซุมื้อนี่ไปงานวัดพระกุงแต่ก่อนก็บ่เคยมีซุมื้อก็มีแจกเงินแจกทองกันแจกค่าน้ำมันกันแต่กี้ว่าไผมีศรัทธาก็มาบ่มีศรัทธาก็บ่มาก็เลยเปลี่ยน อ่าประเพณีใหม่แต่ว่าก็ บ่ทันได้ถึงกับขวางโลกละอืมโลกเพิ่นก็พากันเปลี่ยนไปวัดต่างๆก็พากันเฮ็ดถือว่าให้ญาติโยมได้ทำบุญได้นั่นได้นี่อันนี้ก็เป็นอีก อ่าความละเอียดหนึ่งวิธีหนึ่งอืมถ้าที่เว้าขึ้นมาก็ได้ก็เป็น อ่าวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละวัดแต่ละสาขาแต่ละบ่อนนั่นบ่อนนี้อันนี้ก็พากันเบิ่งเอาพากันศึกษาเอา เฮาก็ต้องได้ปรับตัวปรับใจไปนำเออยอมรับบ่บ่ยอมรับรับบ่รับก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องต้องมีแบบแผนมีฉบับมีแบบแผนมีต้นแบบให้มันถูกต้องมี แนวประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้องเฮ็ดจังไดอันแนวประพฤติปฏิบัติเพิ่นจังสิเป็นอันนึงอันเดียวกันเพิ่นก็เอาพระวินัยนี่ล่ะเอาศีลนี่ล่ะมาเป็นตัวกั้นไว้มาเป็นตัวประพฤติปฏิบัติไว้คันเขาถวายคันเขาบริจาคมาก็ให้ไวยาวัจกรจับไว้รับไว้ถือไว้อืมบ่ได้น้อมลาภมาเป็นประโยชน์ของส่วนตนจังซั่นล่ะ อันนี้เพิ่นก็ว่าโลกมันกำลังเป็นไปแบบนี้แต่ว่าคันไปเฮ็ดการค้าการขายค้าขายหงายมือมันนั่งเป็นผิดพระวินัยสงฆ์มันเป็นผิดพระวินัยพระก็บ่เป็นตาไปเฮ็ดเฮาก็บ่เฮ็ดหัวมันละแนวใดมันไปค้าไปขายไปนั่นไปนี่ซุมื้อนี่ไปเห็นเมื่อวานนี่เจ้าคณะอำเภอเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นเอาอันผ้าปิดปากผ้าแมสผ้าอิหยังมาถวายมาบริจาคให้ก็ดีขึ้นไปอีกก็เลยได้เว้าเรื่องอันพระเฮ็ดผ้าหน้ากากขายขายหน้ากากอันละห้าสิบเก้าบาทมันก็ขายแพงเกินจริงนี่ย่ำทุกย่ำอย่างก็มาเขียนงั้นยันใส่หน้ากากขายคนดีกันเลย ได้เว้าได้ว่าคุยกันเนอะเอออันนี้ก็ บ่บ่เป็นท่าอันนี้เฮาฮู้เฮาเห็นแล้วก็ บ่ต้องไปส่งเสริมบ่ต้องไปสนับสนุนละแนวหมู่นี้แนว บ่อืมมันบ่เป็นการช่วยเหลือกันละแนวเนี่ยมันเป็นการหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของ คนในช่วงคนทุกข์นี่ละ อันนี้ก็ ว่าไปอีกเบิ่งให้ฮู้ให้เห็นแล้วก็อย่าไปทำใจให้มัน เศร้าหมองไปนำอันเพราะมันเป็นของวัดของพระเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาบัดสิว่าโอ้ยเบิดแล้วพระจังซั่นจังซี่ก็เสียใจไปนำอันนี้เฮ็ดให้เฮาโศกเศร้าเสียใจเฮาก็บ่แม่นโลกมันเป็นไปจังซี่ยุคผู้หญิงหาผัวยุคเจ้าหัวหาเงินมันเป็นจังซี่มันก็ต้องเบิ่งเอาล่ะมันสิเป็นจังไดเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาสิวางตัวจังไดวางใจจังได วางใจให้มันเป็นกลางๆวางใจแบบใดฮู้แล้วก็เบิ่งแล้วฮู้เห็นแล้วก็ ปลงนะมันเป็นเรื่องของกิเลสตัวนี้กิเลสพระขึ้นมันจังซี่ก็เบิ่งเอาฮู้เห็นแล้ว คันฮู้คันเห็นแล้วก็ สิปล่อยวางจั่งใดสิปลงใจจั่งใดอันนั้นล่ะแนวเฮาสิเฮ็ดแนวศิลปะของเฮาศิลปะของการครองตนอ่าครองตนครองตัวครองตนครองคนครองงานมันต้องมีศิลปะอยู่ในธรรมะนี่ล่ะเฮาสิวางไปจั่งใดเออถือว่าเป็นกรรมของสัตว์โลกซะถือว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตายังก็อ้อมไปเออมันอนิจจังน่ะมันจักหน่อยมันก็ตายปาดอกผู้ใดก็ได้รวยบ่รวยก็สิตายปาอืมเบิดบ่เบิดก็สิใช้เบิดบ่เบิดก็สิตายทิ่มจากสมบัติพัสถานทั้งหลายอันนี้ก็อันนี้เป็นวิธีปลงใจของเฮาเป็นวิธีวางใจของเฮาปรับตัวให้มันเป็นไปตามโลกโลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเฮาก็ต้องรู้จักปรับไปปรับตัวปรับใจ ปรับใจให้มันหลายปรับใจก็คือปลงใจนี่ล่ะวางให้ลงปลงให้ได้นี่ล่ะคันวางบ่ลงปลงบ่ได้เฮาก็สิเป็นทุกข์เป็นทุกข์นำเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นทุกข์นำผู้นั้นนำผู้นี้ ทุกข์นำตัวเจ้าของก็หลายบ่แห้งแล้วยังได้ไปทุกข์นำผู้อื่นอีกไปทุกข์รับเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามามาแบกสุมหัวเจ้าของเป็นทุกข์ขึ้นไปอีกเนี่ยจังว่าเพิ่นให้เฮ็ดสมาธิฝึกสมาธิฝึกสติฝึกจิตฝึกใจให้มันปล่อยวางให้มันว่างได้ให้มันปล่อยวางออกไปปล่อยวางออกไปปล่อยวางอารมณ์ต่างๆมันก็เป็นสมาธิขึ้นมา สมาธิ ในการฝึกเฮานี่ล่ะอืมรับรู้แนวนั้นแนวนี้ขึ้นมากับวางอารมณ์ได้สักขณะหนึ่งวางอารมณ์อันนี้ก็เรื่องนี้ก็วางเรื่องนี้ก็วางปล่อยวางปล่อยวางออกไปเรื่อยๆเหลือแต่อัน งานที่เจ้าของเฮ็ดอย่างเดียวเหลือแต่เจ้าเจ้าของผู้เดียวเหลือตั้งแต่งานเจ้าของผู้เดียวเหลือตั้งแต่ลมหายใจอันเดียวจังซี่เหลือตั้งแต่สติอันเดียวจังซี่กับเกิดเป็นสมาธิขึ้นมาเกิด รับรู้เข้าไปในสมาธิอันนี้เป็นความสุขนัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นเกิด ยิ่งกว่าความสงบบ่มีเท่านั้นก็เกิดขึ้นมาตอนนั้นบ่นี้ล่ะอืมสุข อื่นความสงบอันนี้ก็คือความสงบในสมาธิความสงบใหม่กันก็สิมีขึ้นไปอีกมันบ่แม่นความสงบซ้ำนี่ความสงบระงับจากกิเลสขึ้นไปอีกแต่ว่าเบื้องต้นมันต้องมาผ่านหม้องนี้ซะก่อนให้รู้จักบ่นี้ซะก่อน มันก็สิเกิดการเปรียบเทียบระบาดนี่เรื่องของโลกมันเป็นจังไดเรื่องของเจ้าของมันเป็นจังไดเรื่องของโลกเบิ่งไปเท่าใดก็บ่สิ้นสุดมีมาให้เรื่อยๆ แนวใดมันสิเกิดทุกข์เกิดเดือดร้อนแนวนั้นแนวนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆคันมาเบิ่งเรื่องของเจ้าของมันต้องหดเข่าหดเข่าเหลือเข้ามาหน่อยเข่าหน่อยเข่าสั่นเข้ามาเรื่อยๆก็หดเข้ามาเรื่อยๆก็นี่มันเป็นเรื่องของเจ้าของนี่มันเป็นเรื่องของ จิตเรื่องของลมหายใจเรื่องของอายตนะเฮาหูตาจมูกลิ้นกายใจมันไปทางไหนมันรับรู้อีหยังแน่คันรับหูรับตาเข้าไปแน่มันก็สิเกิด กายวิเวกจิตวิเวกขึ้นไปเฮ็ดจังไดมันจังสิจิตวิเวกขึ้นตัวกายมันวิเวกแล้วกายมันอยู่ สถานที่เหมาะสมอยู่วัดอยู่ว่าอยู่สถานที่ในป่าในเขาแล้วมันบ่มีผู้ใดมากวนมานั่นมานี่แล้ว จิตมันวิเวกบ่ซั่นเนี่ยจิตมันวิ่งแส่สายไปทางใดเนี่ยตัวตัวนี้ล่ะเป็นเรื่องของเฮาเป็นงานของเฮาอืมคันไปเบิ่งงานผู้อื่นมันบ่จบง่ายเบิ่งงานเจ้าของให้มันจบลงอยู่นำเจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดให้มันจบอยู่เจ้าของเนี่ยมันก็สิ เป็นความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปต้นตัวนี้ล่ะศิลปะของการ อ่า นับถือศาสนาหรือว่าศาสนาให้แบบนี้สิเอิ้นว่าศิลปะก็ได้หรือสิบ่เอิ้นว่าศิลปะก็ได้เอิ้นว่าเป็นการ อ่าอีหยังล่ะ เป็นผลผลของการประพฤติปฏิบัติศาสนาผลของการประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมจริงสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมนำสุขมาให้หรือว่าจังใดเนี่ยความแปลเพิ่นเพิ่นถึงว่าจังซั่นล่ะคันเฮาปฏิพฤติปฏิบัติธรรมแล้วบ่มีความสุขนั่นก็บ่แม่นมันต้องได้ผลขึ้นมาในระยะนึงช่วงของการ ทำความเพียรมันก็ต้องมีความทุกข์มันบ่แม่นว่าสิได้ความสุขรวดนั่งแล้วก็สิบ่เจ็บแข้งเจ็บขามันบ่แม่นอันนั้นเป็นระยะการ ทำความเพียรเฮาก็ ฝึกฝึกตนไว้ฝึกให้มันคล่องไว้นี่ล่ะการฝึกฝึกไปอยู่ไสก็ฝึกได้นี่เป็นทักษะชีวิตก็เลยร่วมกันไปล่ะร่วมกันอยู่ในช่วงวิกฤตช่วงประเทศชาติกำลังเดือดร้อนกำลังนั่นกำลังนี่ผู้คนกำลังเดือดร้อนหวาดผวากับโรคภัยไข้เจ็บหวาดผวากับความตายมากำกายอยู่ใกล้ๆจะมันอยู่น้ำผู้ใดมานี่ก็เฮาก็ต้อง อยู่ในใจให้มันได้อยู่เฮ็ดใจให้มันอยู่ในสังคมได้เฮ็ดให้มันอยู่รอดได้การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญก็จงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเถิด เอาละพรบาดเนี่ย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา โยวิวันจันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโก วะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโตปะโตติโรวันนาโตปฏิภาณโต สุขาสาธาจะเมธาวิสุขังโสอธิคาจตินายุงนาตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโต ทีคายุยาสวาโหติยะถายะทุปปาจติติภวตุสัพพมังคลัง สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต